เบรอยเท้าสัตว์อะไรเล็กที่สุด
รอยเท้ามด
ผิด รอยเท้าลูกมด
อีทรอยเท้าอะไรเล็กกว่า รอยเท้าลูกมด
รอยเท้าลูกมดเพิ่งเกิด
ผิด รอยเท้าลูกมดเต็มบัลเล่
อีทเล่นบอลกันดีกว่า
ปะปะ
เราขอบใจนะที่มาช่วยเรา
ไม่เป็นไรหรอกก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นา ต่อไปนี้เรามีอะไรเราต้องช่วยเหลือกันนะ
อืมสัญญาเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
สัญญา
ครูครับผมช่วยนะครับ
ไหวไหม เอาไว้บนโต๊ะครูนะ หยุดพูด
นักเรียนทำความเคารพ ส
ส
วัสด
วัสดี
ี
ครับคุณครู
ครับคุณครู
นี้เรามาเรียนเรื่องการทำความดีนะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์หมายถึงการพูดและการทำตามความเป็นจริง ไม่เอาของของคนอื่นมาเป็นของตน ถ้าคนในสังคมมีความซื่อสัตย์สังคมเราก็จะมีแต่ความสุข
ครับผมเลยครับครับ ว่าผมมีเรื่องจะสารภาพครับ ครูครับ ผมเป็นคนขโมยเงินครูไปเองครับ ไม่ใช่บี แม่ผมไม่สบาย ต้องใช้เงิน ผมขอโทษครับ
ครูครับขออนุญาตครับ
ครูรู้ความจริงตั้งแต่แรกแล้วแหละ ว่าบีไม่ได้เป็นคนขโมยเงินของครูไป แต่ที่ครูทำโทษบีก็เพราะบีไม่พูดความจริงตั้งแต่แรก
บีเราขอโทษ ไม่เป็นไรหรอกอีท
อ่ะอีทเราให้ เรารู้ว่านายลำบาก
ขอบใจมากนะบี
ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นเพื่อนกันนี่นา
บีจออะไรอยู่ท้ายเรื่อง
จอหนัง
ปิด จอบอจบ <laughs>